เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
พ่อมดสวรรค์รู้ไหมว่าเนี่ยคืออะไร ตุ๊กตาบ้าบอ โอ้โหเฮ้ยไวเปอร์ อายุขนาดนี้แล้วยังพกตุ๊กตาบ้าบอเดินไปเดินมาอีก เป็นไง น่ารักไหม ถ้าเด็กทำน่ะน่ารักอยู่ เฮ้ย แต่เนี้ยมันไม่ใช่ตุ๊กตาบ้าบอธรรมดานะ ไอ้ตุ๊กตาบ้าบอตัวเนี้ยมีวิญญาณของเด็กที่ชื่อเฉวงสิงอยู่ หมายความว่ายังไงฮัตโตริมันก็ออกจากร่างเฉวงไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมปีโป้ปั่นยังไม่เอาวิญญาณไปใส่คืนให้เขาอีก <laughs> จะใส่คืนได้ยังไงในเมื่อตุ๊กตาตัวนี้มันอยู่กับฉัน ไม่ยอมให้ใส่คืนง่ายๆหรอกเว้ย
เฮ้ย ไอ้ไวเปอร์มันตั้งใจจะทำอะไรของมันเนี่ย เราติดอยู่ในร่างนี้ขยับก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ ป่านนี้ร่างเราจะเป็นยังไงบ้าง แล้วพวกเป็ดรู้ไหมเนี่ยว่าเราอยู่ในนี้
เฮ้ยไวเปอร์แบบนี้มันไม่ดีเลยนะเว้ยข้าไม่ชอบถึงข้าจะนิสัยไม่ค่อยดีแต่ข้าก็ไม่รังแกเด็กเอาตุ๊กตาไปคืนให้ปีโป้ปั่นเดี๋ยวนี้เลยไม่อย่างนั้นจะทำไมอยากช่วยเด็กคนนี้เหรองั้นมีข้อเสนอไม่ข้อเสนออะไรทั้งนั้นแหละเอาตุ๊กตาไปคืนปีโป้ปั่นซะไม่เป็นคำตอบสุดท้ายฟังข้อเสนอก่อนอาจจะถูกใจก็ได้นะ เหล่ามาสิเยี่ยมโอเคดิวยังไม่ได้ตกลงพูดมาก่อนนักสู้ในการต่อสู้รอบสุดท้ายก็คือผมใช่ไหมล่ะใช่แล้วยังไงบังเอิญว่า skill ที่ไปหาดูดมาเมื่อวานเนี่ยมันได้แต่ skill กากๆกับไม่ถูกใจเพราะงั้นถ้าเกิดต้องไปสู้ในรอบที่3จริงๆอ่ะอาจจะแพ้ก็เป็นได้นะเพราะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นใครแล้วไงต่อเพราะงั้นผมจะลบ skill คนอื่นทั้ง5สล็อตทิ้งไปให้หมดเลยไม่ใช้ละมีแต่ skill กาก อ้าวลบทิ้งแล้วจะสู้ยังไงวะเพราะว่า skill แต่ดั้งเดิมของเองเนี่ยมันก็เป็นแค่ skill ที่สามารถดูดซับ skill คนอื่นได้ถ้าคิดจะไปดูดซับในระหว่างต่อสู้น่ะตายแน่ๆเรื่องนั้นไม่มีปัญหาผมคิดมาไว้แล้วเพราะว่าคราวเนี้ยนะผมจะไม่ดูดซับ skill คนทั่วไป แต่ผมจะดูดเวทมนต์ของพ่อมดสวรรค์มาใช้แทน ไอ้บ้ารู้ไหมว่าพูดอะไรออกมาเนี่ยไอ้ที่ข้ามีนี่มันระดับเวทมนต์เลยนะเว้ยไม่ใช่ skill ของคนทั่วไปและ skill ของแกมันจะดูดซับเวทมนต์ได้หรือไงเรื่องนั้นไม่ลองก็ไม่รู้รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนขอแค่5 skill เท่านั้นแหละเดี๋ยวผมเลือกเองถ้าได้เวทมนต์ระดับพ่อมดสวรรค์ไปเนี่ยนอกจากว่าท่านจะได้รับชัยชนะในศึกครั้งนี้แล้วเนี่ยนะก็ยังได้ตุ๊กตาเฉวงไปด้วยคุ้มไหมล่ะยิงนกทีเดียวโดนตำรวจจับ2ครั้งเขามีแต่ยิงทีเดียวได้นก2ตัว ก็คุ้มค่าอยู่นะได้ค่าตกลงแต่ว่าเวทมนต์ของข้ามีเกือบ500ชนิดน่ะ แล้วเองจะเลือกไหวเหรอเพราะพรุ่งนี้ก็แข่งแล้วนะนานแหละดีมากไม่เป็นไรวันนี้ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะอธิบายมาเลยว่ามีเวทมนต์อะไรบ้างใช้ทำอะไร
โหไวเปอร์จะใช้เวทมนต์ได้ตั้ง5อย่างเลยเหรอแบบนี้ฝั่งพ่อมดนรกก็เสียเปรียบสิเพราะคล้ายๆกับว่าต้องสู้กับพ่อมดสวรรค์ตัวจริงเลยแถมยังเป็นในร่างมนุษย์ที่พลังเวทเหมือนเดิมอีกโอ๊ยจะทำยังไงดีเนี่ยอยากบอกเรื่องนี้ให้กับเป็ดรู้จังว่าแต่พ่อมดสวรรค์นี่รักเด็กจริงเหรอเห็นตอนนั้นยังไปไล่ตีเป็ดอยู่เลยหรือว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่ก็ไม่ชั่วเหมือนกันอาจจะเป็นคนกลางๆ
เด็กโขงทั้งหมดทำความเคารพ
เดี๋ยวก่อนพลทหารพวกเราไม่ใช่นักเรียนนะ
อารมณ์มันพาไปครับนึกถึงสมัยเด็ก
สวัสดีครับคุณครู อ้าวน้องแกงบอกให้ทำความเคารพพวกแกนั่งนิ่งกันทำไมเนี่ย
พี่ก๋องผมพูดเล่นครับ
ไอ้กองมึงอย่าว่ากูเลยกูขอร้องละ
ไม่เป็นไรวันนี้ข้ายอมไหว้ไว้เพราะน้องแกงบอกเดี๋ยววันหน้าแกจะต้องมากราบเท้าข้าแน่ๆ
นั่นไงกูว่าและไอ้นี่ไม่ไหว้แบบธรรมดาแน่ๆไอ้พลทหารแก่งมาทำให้กูดวงกุดแต่เช้าเลยแต่ไม่เป็นไรเรื่องในโรงเรียนก็ให้มันจบในโรงเรียนเนี่ยแหละเอาละยังไงก็เดี๋ยวมาประชุมกันต่อ <coughs> กระสือติดคอเริ่มจากปีโป้ปั่นเลยไหนเล่ามาซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำหน้าสน่าสงสารเชียว
คือว่าปีโป้ปั่นทำตุ๊กตาบ้าบอหายค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ทำหายแต่โดนขโมยบอกไปดิว่าโดนขโมย
ใช่ตุ๊กตาตัวที่มีวิญญาณเฉวงอยู่หรือเปล่า
ถั่วต้มไอ้ตุ๊กตาบ้าบอตัวนั้นแหละไอ้ไวเปอร์มันขโมยไป
เป็นความผิดของปีโป้ปั่นเองค่ะ
หมายความว่าเฉวงก็ยังไม่ได้วิญญาณคืนสินะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้างั้นเฉวงพรุ่งนี้มันจะฟื้นมาเป็นยังไงอะถ้าไม่มีวิญญาณ
ก็น่าจะเป็นซอมบี้มั้งคะไม่มีจิตวิญญาณหรือไม่ก็คงมีวิญญาณตัวไหนเข้าไปสิงแทน
โอ้โหวุ่นวายไปกันใหญ่ไอ้ไวเปอร์มาทำแบบนั้นทำไมวะเนี่ย
ปีโป้ปั่นก็สงสัยอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไวเปอร์นะเขายอมทำได้ทุกอย่างเพื่อเป้าหมายที่เขาต้องการ
อ้าวแล้วมันไม่เกรงใจพ่อมดสวรรค์เหรอเวลาจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย
เขาทำเพื่อตัวเองเท่านั้นที่เข้ามาร่วมกับพ่อมดสวรรค์ก็เพื่อเป้าหมายของตัวเองด้วย
ชั่วร้ายไรที่ติ
ใช่ชั่วร้ายพอๆกับหน้ามึงเลย
ปีโป้ปั่นครับไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวพวกเราจะต้องหาทางเอากลับคืนมาให้ได้พลทหารแข็ง ยิ้มไว้นะครับยิ้มไว้ยิ้มไว้ทุกอย่างมันแก้ไขได้แก้ยังไงอะคะ
เริ่มจากปลดกระดุมออกก่อน ขอโทษครับ
เฮ้ยเอางี้ดิเอาร่างเฉวงอะนะไปใส่ไว้ในตู้เย็นที่ร้านของคุณขาว
ทำไมล่ะครับ10 ปี
ก็แช่เย็นเอาไว้ก่อนไงในร้านอาหารนะอีกอย่างในร้านของขาวนะก็เต็มไปด้วยพูดผีวิญญาณต่างๆกว่ามันจะสิงร่างเฉวงได้นะมันก็จะต่อยกันยับเยินเลยแหละ
ว้าว10 ปีฉลาดจังเลย
ความคิดเห็นโคตรปัญญาอ่อนไอ้พลทหารแก่งนี่ก็ชมไปเรื่อย
ไม่นะคะครูโย่งปีโป้ปั่นคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีเลยแหละ
เห็นไหมความคิดผมดี
แล้วไม่คิดบ้างหรอว่าไอ้ข่าวมาเจ้าเฉวงไปเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร
จะบ้าเหรอไอ้โยง
ถ้าไงก็เอาตามนั้นก็ได้แบบที่ไอ้สิบตรีว่าเอาไปแช่ตู้เย็นในร้านไอ้ขาวก่อน
ค่ะแล้วทีนี้เรื่องตุ๊กตาบ้าบอเอาไงต่อคะมันอยู่กับไวเปอร์
ปีโป้ปั่นไม่ต้องเสียใจนะงั้น พวกเราไปทวงคืนกันไหม
ทวงคืนไปกันสองคนเนี่ยเหรอคะ แล้วปีโป้ปั่นจะไหวเหรอ
เฮ้ยพวกมึงจะไปทำอะไรกันสองคน ขอโทษครับ
ปีโป้ปั่นเธอทำได้นะเปลี่ยนโหมดดิ
เปลี่ยนโหมดเหรอคะ หดหู่อ่ะ ไปล่าไวเปอร์กันเถอะค่ะพ่อมดเสื้อขาว
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนโหมดง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับไม่มี
โหปีโป้ปั่นร่างนี้น่ากลัวจังเลย
แต่พี่ว่าน่ารักนะ
โอ้นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ยที่ความเห็นในสองพี่น้องกองแก่งมันไม่ตรงกันเฮ้ยปีโป้ปั่นชอบคนไหนบอกหน่อยดิ
อย่าไร้สาระค่ะครูโย่งคุยเรื่องการแข่งพรุ่งนี้ต่อเหอะ
ขอโทษครับเหมือนมีไอ้กองสองคนเลยแต่ว่าไอ้กองเป็นเวอร์ชั่นตัวผู้เรื่องนักสู้ของวันพรุ่งนี้ไม่ต้องเป็นห่วงมีการกำหนดมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเทพปีศาจ
ถั่วต้ม
มึงไม่มีที่จะปรากฏตัวแล้วหรือไง
ไอร้อนจากกาแฟเต็มใต้กระโปรงข้าเลยวะ
มึงก็ออกสิ
เรื่องการต่อสู้พรุ่งนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะพลทหารกับข้าได้เตรียมนักสู้ไว้แล้ว
ใครเหรอนักสู้คนสุดท้ายหล่อเท่ากูเปล่า
พลทหารวางแผนกับนักสู้เสร็จเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับเทพปีศาจ
เอาละพรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เห็นว่ากองกับปีโป้ปั่นด้านมืดนี่จะไปตามล่าตัวไวเปอร์เหรอถั่วต้มเดี๋ยวพวกเราจะไปกันเดี๋ยวนี้ล่ะรู้แล้วเหรอว่ามันอยู่ไหนอะ
ฉันสามารถตามรอยตุ๊กตาวิญญาณได้ค่ะ
ดีมากงั้นเราไปกันเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แม่มีคนเร่ร่อนนอนกอดตุ๊กตาบ้าบอด้วย
หน้าตาไม่คุ้นเลยคนแถวนี้เปล่าเนี่ยน้องหงรออยู่ตรงนี้ก่อนนะถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับแม่น้องหงใช้ skill เลย
ใช้ใส่แม่เหรอ
เอาน้องหงจะใช้ใส่แม่ทำไมล่ะเดี๋ยวแม่ขอไปดูอาการเขาก่อน เฮ้ยเธอเฮ้ยเป็นไงบ้างตายหรือยังถ้าตายแล้วขอตุ๊กตากลับบ้านนะจะไปให้น้องหงเล่น
ไม่เอาแม่หนูไม่เอา
อ้าวน้องหงไม่อยากได้แล้วของฟรีนะตัวนี้มันเหมือนกับที่แม่เคยเล่นสมัยเด็กๆเลย
ไม่เอาอ่ะแม่มาสกปรก
งั้นเดี๋ยวแม่ล้วงหาทรัพย์สินมีค่าก่อน
แม่มาแนวไหนเนี่ยเฮ้ยนี่แม่จ๋านี่นะแม่จ๋าเฉวงเองครับนี่ผมเฉวงเองได้ยินไหม
น้องหงเมื่อกี้น้องหงได้เรียกแม่หรือเปล่า
เปล่าค่ะแม่หูแว่วแล้ว
เอ้า อะไรวะรู้สึกแปลกๆเหมือนกับมีเสียงส่งเข้ามาในหัวอาจจะเป็นเสียงของพ่อที่อยู่บนสวรรค์ก็ได้บอกว่าอย่าปล้นเขา
อ้าวคุณตาตายแล้วเหรอคะ
ยังแต่จินตนาการแม่สูงเฮ้ยนี่มันสวนสาธารณะเหรอเนี่ยโอ้ยอย่างน้อยข้าก็พาไอ้ตุ๊กตาเฉวงกลับมาได้สินะไอ้ไวเปอร์ไอ้ทรยศเสียท่ามันซะได้เฮ้ยเจ็บใจนักไม่น่าหลงเชื่อคนอย่างมันเลยใช่ไหมป้าป้าบ้านแกดิเดี๋ยวปัดหักคอทิ้งทำไมโหดจังวะ
Black Hole
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้าวน้องหงใช้ skill ทำไมอะ
ก็หนูได้ยินบอกแม่จะหักคอเขา นี่หนูช่วยชีวิตเขาอยู่นะเนี่ย
โอ้ยน้องหงทำไมคิดว่าแม่เป็นคนโหดร้ายแบบนั้น
ก็หนูเห็นแม่หักคอพ่อทุกวันเลยอะ
เฮ้ยจริงดิผู้หญิงคนนี้หักคอสามีทุกวันเลยเหรอวะอยู่หมู่บ้านนี้ก็ดีแบบนี้แหละสามีตายทุกวันฟื้นทุกวันสงสัยว่าข้าจะมาเจอผู้หญิงที่โหดที่สุดในหมู่บ้านซะแล้วแต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะได้ยินเมื่อกี้เหมือนเธอบอกว่านี่คือตุ๊กตาเฉวงหมายความว่ายังไง
ทำให้แขนกับขาหายไปเลยดีไหมคะแม่
ใจเย็นๆน้องหงเขายังไม่ได้ทำอะไรให้เราเลยไหนอธิบายตุ๊กตาเมื่อกี้มาสิชื่อเหมือนเด็กที่บ้านฉันเลย ชื่อเหมือนเด็กที่บ้านงั้นก็คงจะเป็นเด็กบ้านเจ้านั่นแหละได้รู้ข่าวไม่แน่ว่าเฉวงโดนถอดวิญญาณรู้สิทำไมจะไม่รู้ฮะหรือว่าตุ๊กตาตัวนี้ถั่วต้มวิญญาณเด็กที่ชื่อเฉวงอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยแหละรู้จักคนชื่อปีโป้ปั่นไหมรู้สิปีโป้ปั่นควบคุมวิญญาณอ๋อเข้าใจแล้วจะให้ฉันเอาตุ๊กตาเฉวงไปให้ปีโป้ปั่นใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนแกเป็นใครกันเนี่ยฮะ
ให้หนูใช้แบล็คโฮลกลืนหัวเข้าไปเลยดีไหมคะ
น้องหงแม่ไม่ได้จะฆ่าเขาไอเด็กคนนี้มันอะไรเนี่ยโหดเหมือนใครวะอ๋อเหมือนแม่มันนี่แหละอ้าวไอ้นี่ฉันช่วยชีวิตแกอยู่นะ
หนูตั้งหากแม่ช่วยชีวิตเขาจากแม่น่ะ
แต่แม่กำลังช่วยชีวิตมันจากหนูโอ้ยตายแล้วนี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยหนีไอ้ไวเปอร์มาเจอสองแม่ลูกนรกนี้นี่ช่วยปล่อยข้าลงก่อนได้เปล่าแขนขาตึงนี่จะฉีกหมดแล้วเนี่ยอ่ะน้องหงทำให้เขาสบายหน่อย
ให้เขาไปสบายใช่ไหมคะถอดแขนขาออกเลย
ไม่ใช่รู้แค่หยุดใช้ skill ก็พอแล้ว
อ่ะเลิกใช้
เปีย โอ้ยขอบใจมากที่ไว้ชีวิตค่ะเฮ้ยวิญญาณเฉวงอยู่ในตุ๊กตาเนี่ยได้ยินที่ข้าพูดใช่ไหมอ่ะถึงจะโต้ตอบไม่ได้แต่ก็ถือว่าได้ยินแล้วกันข้าก็ช่วยแกได้เท่านี้แหละเว้ยถึงแม้ว่าข้าจะโดนไอ้ไวเปอร์ยำเละเทะแต่ข้าก็ไม่อยากจะมาอยู่ฝั่งเดียวกับพวกแกหรอกถ้าเกิดว่าได้คืนร่างแล้วนะก็เล่าทุกอย่างให้กับไอ้พวกพ่อมดนรกฟังแล้วกันว่าการต่อสู้ในครั้งต่อไปมันคงจะไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเพราะว่า ไวเปอร์ตอนนี้มันเก่งกาจมากแต่ถ้าไวเปอร์มาเจอสองแม่ลูกนรกนี่จะเป็นยังไงเนี่ยเรียกใครแม่ลูกนรกวะ
เฮ้ยพ่อมดสวรรค์นี่หว่า
เอ้ยไอเด็กสเปรดเป็ดอ้าวเป็ดรู้จักอะไรลูกโอ้ยดีนะแม่กับน้องหงเกือบจะฆ่าเขาทิ้งแล้วอ่ะฮะลูกเหรออย่าบอกนะว่าเป็ดก็เป็นลูกบ้านนี้
ใช่นั่นแม่ผมเองเป็นไงบ้างปลอดภัยดีไหม
ถามใคร
ก็ถามพ่อมดสวรรค์นั่นแหละเป็นไงบ้างเจอแม่กับน้องหงแล้วปลอดภัยดีไหมตอนเนี้ย
เอาอีกแล้วเป็ดทำไมชอบว่าแม่กับน้องหงเรื่อยเลย นี่มันครอบครัวนรกแต่ละคนนี่มันสามารถฆ่าเราได้แบบง่ายๆเลยโอ้โหชักอยากเห็นแล้วสิว่าพ่อบ้านนี้คือใครถ้าสามารถควบคุมคนในบ้านที่โหดขนาดนี้ได้ถึง3คนแล้วก็ แปลว่าพ่อของบ้านนี้ต้องโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียเมียนมามาลายูโปรตุเกสไทยแลนด์